ครับสวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมช่องออยพากิน Channel ครับมื้อนี้ ว่าสิมา ซ่อมรถนะครับ ว่าสิมาซ่อมรถ Scoopy ครับ มันเริ่มกินน้ำมันเครื่องนะครับขี่ไปก็เริ่มขิวควันละ นะครับรถ Scoopy อยู่ข้างหลังเขานะครับ อาการนะครับขี่ไปบ่ฮอด80ว่าบิดไปต่อวูบครับ นะครับลองสตาร์ทเบิ่ง มันขิวน้ำมันเครื่องครับมันกินน้ำมันเครื่อง ได้ว่าสิเอาไปม้างนะครับเฮ็ดเครื่องใหม่โอเวอร์ฮอลเครื่อง ลูกสูบแหวนวาล์ว ตอนนี้ม้างออกแล้วนะครับอันนี้เราสิเอาเครื่องฉีดน้ำมันล้างออกก่อนมันจะขี้ตุ่มเปื้อนแห้งครับ นะครับ มันซึมอยู่น้ำมันเครื่องซึมออกมาอยู่ ตอนนี้ล้างเสร็จแล้วครับนี่ทามันแห้งค่อยสิมาถอดมัน ตอนนี้ม้างเสร็จแล้วนะครับ เครื่องตั้งเลย มันจะมี mark นะครับ mark อยู่ข้างใน ตัวนี้ อยู่ตรงมือผมเนี่ยเวลาตั้งเขาสิตั้งเอาลูกสูบใส่ครับ มันจะเป็น mark ตัว T ตัว T กับตัว E
มันไทย
ตัว T กับตัว F นะครับย้ำตั้งวาล์ว
มาไปก่อน พอได้กินน้ำ
วันนี้สิถอดออกมาเบิ่ง คิดว่าวาล์วน่าจะหัวนะครับ
ไม่ไปกินเปิดเปิด
นี่ครับเครื่องข้างหน้ายกออกมาไว้ข้างหน้า ตอนนี้ม้างออกแล้วนะครับ เดี๋ยว mark มันจะมา เวลาเขาถอดเขาก็เบิ่งนะครับเวลาประกอบเขาก็ใส่ตามเก่าแล้วครับขีดบน อยู่ ตั้งฉากอยู่กับมัน
กินแล้วกูล่าง
ฝาสูบนะครับ วาล์วมันขยับได้ บนล่างขยับได้ครับ กับจานไฟ จานไฟก็สิมาอยู่ ดู mark T นะครับ
ตื่นสวยแล้วตื่นในตี 5
อีกกันวิธีเช็คครับเอา กันหัวเทียนออกแล้วก็เอาไม้แง่เบิ่ง ลูกสูบมันจะขึ้นมาบนสุด
ปูมานั่งอยู่กับเขาได้ใช่ไหม
ตอนนี้เอาออกแล้วนะครับ ถอดน็อตออก แล้วก็โซ่น้อย จะถอดฟาวก่อนนะครับ
เขามาจะเปิดนายางแล้วดิ ทั้งเทิงน่ะ
ฝา น่าจะว้าวหัวครับเนี่ยเป็นขี้ขาวเมาเต็มเลย
ถ้าเพิ่งมากินไปเจ้าผู้
เอาสะพานโซ่ โซ่ราวลิ้น สะพานโซ่
เขามาพักเดือน2 เดือน
เทียนฟ้าสูบ
เขาบ่พัก
เอา เสื้อสูบออกครับ เสื้อสูบ สภาพข้างในก็ บ่เป็นรอยนะครับ ดีอยู่
ข้าวโพดเจ้านี่แซ่บแล้วเจ้า
หัวลูกสูบ
โอ้เป็นแกงเป็นแย่ดิ
เป็นขาวเมานะครับขาวเมาติด เขาจะจับ โยกก้านเบิ่ง คัน ดึงเขา ดันออกคันขยับได้แสดงว่า ก้านหลวมนะครับ อันนี้มันฟิตอยู่ <coughs> แหวนลูกสูบ
จอย
แหวนลูกสูบ
เปิดคลิปให้ยายฟัง แม่ละอยู่เทิงงานแม่ละมาเข้า
ตัวแรก ติดตัวแรกบ่ติด
คือมาแต่
ตัวสองก็บ่ติดแต่ว่าตัว3ตัว4ตัว5นะติดกับลูกสูบเลยครับ แหวนน้ำมันกับแหวน
แม่ละเอ็นลงมาใส่พี่จอยจอย
กวดน้ำมันครับ ติด ต้องสิถอดลูกสูบออกมาเบิ่ง ค่อยเอาไปควน
ตอนที่เขาไปเที่ยว
เฮ็ดวาล์วไหม
ไม่อยาก
เปิดแล้วบ่เนี่ย
ไปแล้ว วันนี้หา โดนสภาพมัน ปิง
อ่า
สลัก พี่ล็อกลูกสูบบ่ข้างหลังบ่ได้ไปเสีย ผม
เอาสปริงออกบ่
แม่น แล้วก็ ถอด
หาละบวมถึง
ออกแล้วครับลูกสู
แม่มี
บมอเตอร์ไซค์
กระป๋อมแม่
อันนี้ตัวนี้เปลี่ยนไหมครับ เสื้อสูบพ่อไปควน ไหมเราไม่ใช่ได้ลูกสูบมานำแต่ตัวนี้
ย้ำ
ได้แหวน แล้วก็สลักลูกสูบ กับปินล็อก วาล์วเขาก็จะไปเฮ็ดใหม่นะครับวาล์วหัว วาล์วไอดีตัวใหญ่ไอเสียตัวน้อย มาเปลี่ยนวาล์วใหม่ ได้เฮ็ดทางที่เฮ็ดใหม่ไปเลยครับก็บ่ได้มั่งดู
ดีคือเฮ็ดดีแท้
ประเก็นตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะ ซึ่งฝาเขาวาล์ว มันเสื่อมสภาพละ
อืม
มันซึมมันเครื่องซึมออก
มันหลายปีแล้วเนาะ
ถ้าปีเลยบ่รถบรรทุกเล่น
อืมหลายปีแล้ว
เช็คก้านนะครับก้านเขา สิขยับเบิ่งสิ ดัน เข้าดันออกสิคันมันขยับได้แสดงว่ามันควร เขาควรเปลี่ยนแต่ว่าตัวนี้มันแน่นดีอยู่เขาบ่เปลี่ยนการบ่เปลี่ยน มันเครื่องกับเปลี่ยนออกแล้วล่ะ ตอนนี้เขาก็สิไปล่างอะไรนะครับบัดนี้ ตัวนี้จะใส่ลูกสูบแล้วนะครับใส่แหวนลูกสูบ ใส่ตัวล่างก่อน อันนี้ทางไอดีไอเสียนะครับ อินขึ้นบนนะครับ ตัวนี้ใส่แหวนน้ำมัน อันนี้บ่ถือนะครับเราต้องหวมลงทางนี้ ให้ นี่จดลงข้างล่างครับ ใส่ตัว ล่าง แล้วอีกตัวข้างล่าง ใส่ฝั่งซ้ายนะครับ ใส่ฝั่งซ้าย ตัวข้างบนใส่ฝั่งขวา แหวน เอา ฝั่งนี้ขึ้น ฝั่งนี้ใส่ซ้าย ซ้ายล่าง ได้ละ แล้วตัวนี้ใส่ อันนี้ใส่ตัวกลางแหวนน้ำมันนะครับ ยักษ์ อันนี้ฝั่งซ้าย ตัวล่างฝั่งซ้าย ตัวบนฝั่งขวา บนฝั่งขวา ได้แล้ว แล้วก็ RN 225 ใส่ฝั่งขวานะครับ เอาตัวหนังสือขึ้น แล้วตัวบน R 25 ใส่ฝั่งซ้าย บนซ้าย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ ใส่จัดปากแหวน แหวนลานอยู่กลาง แหวนตัวที่หนึ่งอยู่ มุมซ้าย แหวนลานอยู่กลาง แหวนตัวที่สามอยู่ฝั่ง ขวาล่าง ตัวที่สี่ ขวาบน ตัวที่ห้าซ้าย ซ้ายบน วันนี้ใส่ปากเกนนะครับ วันนี้ ปากเกน เสื้อสูบ ต้องสิบ่ทากาวครับ มันน้ำมันเครื่องบ่รั่ว พอจะถืกบีบเข้าไปแล้วมันสิแน่นกับเสื้อสูบเอง แล้วก็ใส่ลูกสูบครับบัดนี้ วันนี้อันใส่ลูกสูบแล้วนะครับ เอา สลักเขาละ เหลือใส่แต่ปิดล็อก จะใส่ปิดล็อก คีมปากแหลมบ่มีนะครับ ใส่หกเหลี่ยมเอา
เละลงไปเป๊ะ บ่ใช่ ตอนนี้บอกใจน้ำ ไร ข้าวก็กินได้ที่ไหนเขาว่าไปเลย ไรเขาว่ามีมึงนำที่เขาว่า
ใส่แล้วเด้อ
เขาว่ามึงกับผู้นี้เนี่ยก้อนมัว
ใส่แล้วนะครับ
ได้กินหัวหน้าก้อนมัว
ใส่สลักลูกสูบแล้วก็ใส่ปินล็อกทั้งสองข้าง แล้วก็จัด ปากแหวนใหม่เพื่อมันขยับ ปึ๊บ ใส่ลูกสูบแล้วเขาจะใส่อันเสื้อสูบด้วยครับมัน
นะ ตัวนี้เดียว
ใส่บูทสองตัวแล้ว
โอ้แจกกันหลายหม่อง
บูทแล้วก็
ใส่ได้แข็ง ใส่หลอด ข้าวไหมครับ แจก จะเป็นล่าง ถอดออกจากน้ำ
ใจ วันนี้เรื่องหมดเวลาเอานั่นเอาหมดไปใส่ไปเลยหนู
แต่มันบ่มันไม่แน่นอนเนี่ยมันก็ต้องรื้อไหมมันก็ใส่สายไหมส่วน เนี่ยมันเอาไปมันเดี๋ยวพ่วงจากใส่พ่วงจากพี่บ่มันก็จะพ่วงพ้นมันตัวหาส่วนมันตัว ใส่สายไหม สายนี่สายขาวนี่ มันบ่ขาดอยู่แต่สายขาวมันสายมันแข็งเลย มันขาดแล้ว มันจะมองต่อมันอาจจะบ่แน่นมันแข็งบ่มันมาสมัคร
หมา
มาแล้วมันสิต่อจากแสง
ผมลองกินไปไป
ต่อสายนี้ไม่เส้นสิต่อจากแสง
ผมลองต่อที่สองหลอด
มันถึงต่อถ้ามันออกมันใส่พี่
ไปเบิ่ง แล้วก็จะมาต่อ ทางใน
มันใส่พี่ต่อตัวนี้ก่อนนี่ เป็นสายขาวไปเด้อ สายขาวไปเด้อ สายนี้ ต่อหาทางก็ต้องหาทางเชื่อมไปสายขาว นี่มันอาจจะเชื่อมมานี่ก็ได้ สายออกก็ได้ ไม่เชื่อมไปสายขาวก็ได้ก็จำเป็นต้องต่อหลายสาย สายขาวมันออก ต่อไป ต่อ มันโค้งอยู่แล้วสายมันโค้งอยู่สายขาว
ลูกสูบอยู่บนสุดนะครับ มาร์กตัว
มันโค้งอยู่แล้ว
อยู่ ตรงนี้มันจะเป็นมาร์ก ทีครับ
ก็
ถ้ามันถือนี่ เอาเบอร์14มาจับตรงนี้ไว้
ขาวเนี่ย
บ่ให้มันเคลื่อน
ขาวมันต่อคนนี้เลย ต่อคนนี้เชื่อมคนนี้
แล้วก็ใส่ปากเกนครับบัดนี้วันนี้ใส่อันปากเกนฝาสูบนะครับ ปากเกนฝาสูบ ทากาวแล้วนะครับ โซ่ราวลิ้น ฝาสูบ เฮ็ดแล้วนะครับ เปลี่ยน วาล์วใหม่สองตัว เปลี่ยนวาล์ว แล้วก็เจียบาร์ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเปลี่ยนซีลหมวกวาล์วสองตัว เนี่ยเราใส่บูทแล้วก็สิใส่ได้ครับบัดนี้ แหวน
ไปว่า
เกี่ยว ย้ายไปซะ
ข้างบ้านไปเสียยาม
เป็นหยัง บอกว่าอย่างทำมันเป็นแบบ ตัวอย่าง ลูกยางครับ มันลูกยางมันบ่สน
นั่นแล้วนะครับขันทะแยงครับ ขันล่างขันบน ทะแยง เอาตัวล่างห่างนะครับ ตัวบนก็ห่างกัน ได้ยินเสียงเลย
ไม่นะก็สูงข้างบางรถนะ
อันนี้จะใช้ตัวตึงโซ่น้อยนะครับ จะเป็นตัวตึงโซ่อัตโนมัติ
ให้เจ้าไปสูงข้างต้นเขาหันแม่
เราจะหมุนออกมาก่อน แล้วก็ล็อกไว้ ให้เราใส่ลงไปเราขันน็อต2ตัวนี้ให้มันแน่น แล้วก็เคาะมันสิลั่นมันสิดีดลงครับ นะครับจะดีดลงแต่ว่าบ่สามารถดันขึ้นได้ เราต้อง ล็อกไว้ แล้วก็ใส่ปลั๊กเก็ตก่อน ปลั๊กเก็ตเดี๋ยวเราจะทากาวกัน อันนี้ใส่ปลั๊กเก็ตแล้วนะครับทากาวแล้วจะใส่ตัว ตึงโซ่ราวลิ้น แล้วก็ น็อต เบอร์10 2ตัว แล้วก็คลายคืน แล้วก็ตึงนะครับเนี่ย ตัวนี้มันจะ ส่วนหน่อยเขาจะตึง เขาจะเช็คแล้วให้มันอยู่ ระดับนี้ครับ ขีด ให้มันตั้งฉาก ขีด2ขีดให้มันตั้งฉาก แล้วก็มาร์กตัวนี้ให้มันตรง มาร์กจานไฟ มันตรงตัวที วันนี้ใส่หัวเทียนแล้วนะครับ ใส่หัวเทียนใส่ น็อตเสาคอดีด ขึ้นมาหาเรือนเร่ง
ลงอันนี้แล้วมันบ่เอาเสียมไปก็ได้
ทางนี้ใส่สูหน่อยจึงสูหน่อยเรียบร้อยมากตรง ใส่ เกณฑ์ใส่ซีน
ยานะว่าต้องเอามาลง เอาอันหลังบ้านน่ะ
ปิดฝาขอบวาล์วนะครับ
อันพระสูง
คันใส่ซีล2ตัว
นะ
แล้วก็ใช้ชุดเร่ง ตัวนี้ใส่ชุดฝาครอบจานไฟแล้วนะครับเรื่องเร่งๆก็ใส่แล้ว โอ้ขยับได้อยู่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยนะ วันนี้ใส่ชุดฝาครอบ เสื้อมันนะครับวันนี้ ตัวนี้ใส่ชุดฝาครอบเครื่องกับเซ็นเซอร์กับเรือนเร่งๆมาแล้วนะครับวันนี้จะเอายก โครงรถใส่ประกอบกัน ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับค่ำพอดี กำลังมืดครับ วันนี้เขาสิมาลองสตาร์ทรถเบิ่งนะครับเดี๋ยวสิ บ่ทันได้ประกอบเฟรมแล้วครับมื้อนี้ ชี้จากมือก่อน วันนี้เขาสิมาสตาร์ทรถฟังเสียงนะครับ มันสิติดบ่ ประกอบแล้วพอดีกำลังค่ำ ไฟอัน ออโต้ครับเปิดเองครับขับมา เขาสิมาติดเครื่องฟังเสียงนะครับ เสียงปั๊มทำงานนะครับปั๊มน้ำมันหัวน้ำมันเชื้อเพลิงทำงาน อ๋อติดแล้วครับ ตั้งคันเร่งไว้เร่งแน่อยู่นะครับ ถือว่าผ่านอยู่นะครับมื้อนี้ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าผู้ใดถูกใจแล้วก็อย่าลืมไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับมื้อนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ